สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นุ้ยนะคะ และพี่นุ้ยก็จะมาพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอค่ะ How You Like That กันอีกเช่นเคยนะคะ Blackpink ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมาคุยกันถึง MV ในฉากที่เป็นร่มไหม้ไฟค่ะนะคะ ร่มไหม้ไฟหมายถึงอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยว่า เฮ้ย ไอ้ร่มที่ไหม้ไฟเนี่ย ร่มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเหมือน boundary หรือว่าเป็น limit ใช่ไหมคะ คือแบบว่าเฮ้ยมีคนบางคนน่ะเขาพยายามที่จะแบบเหมือนกั้นกรอบเอาไว้ว่าเฮ้ยเราทำได้แค่นี้ แล้วจะเป็นแบบความคิดเดิมๆ ความคิดเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยว่า เอ้ย เราก็เป็นได้แค่นี้ ทำได้แค่นั้น หรือว่าทำไม่มีทางสำเร็จไปได้มากกว่านี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใน MV จะเห็นเลยว่าร่มนั้นน่ะคือไหม้ไฟค่ะ ก็คือว่าด้วยความสามารถนะคะ ด้วยความคิดของเราเนี่ย เราสามารถที่จะออกไปนอกกรอบค่ะ ทำลายนะคะ ทำลายไอ้พวกที่เป็นแบบ คนที่จะมาสบประมาทเหยียดหยามเรานะคะ เราก็สามารถที่จะออกไปสู่สิ่งที่เราต้องการแล้วก็ความฝันของเราได้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือความหมายของร่มไหม้ไฟนะคะ